สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับแอ๋ว YouTube อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่แอ๋วจะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ มาทำอะไรแซ่บๆ ทานนะคะ วันนี้พี่แอ๋วก็ขอ วันนี้พี่แอ๋วไปแกะสูตรของยายเพิงมานะคะเพื่อนๆ ดูมะละกอนะคะเพื่อนๆ มะละกอของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อให้มันกรอบนะคะเพื่อนๆ เป็นสูตรของเขาเลยนะคะ วันนี้พี่แอ๋วก็ขออนุญาตเอาสูตรของเขามาทำนะคะ นี่นะคะ ฟังนะคะกรอบมากๆค่ะ โอเคค่ะ ลองไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะมะละกอนะคะ พริกนะคะ พริกจินดานะคะ แบบเน้นๆเลยนะคะ เราจะทำแบบพอกินนะคะ แบบหนึ่งครกนะคะ เพื่อนๆไม่ทำเยอะมากนะคะ แล้วมีมะเขือเทศนะคะ น้ำมะนาวนะคะ คั้นหกลูกนะคะมะนาวเมืองนะคะ เพื่อนๆมะนาวลูกเล็กๆนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ เพื่อนๆจะเน้นน้ำตาลปี๊บหน่อยนะคะ แล้วก็มีน้ำปลาร้าแบบนัวๆนะคะ น้ำปลานะคะ แล้วก็ผงชูรสนะคะ จะเน้นหน่อยนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เห็นแล้วนะคะว่าพี่แอ๋วใส่อะไรบ้างนะคะ อย่างนั้นก็ไม่ต้องรอช้าไปดูพี่แอ๋วทำเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูวิธีทำพี่แอ๋ว ขอฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แอ๋ว YouTube ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะ อันดับแรกก็ใส่พริกลงนะคะ ส้มตำยายเพิงก็จะเน้นพริกหน่อยนะคะเพื่อนๆ ใส่มะเขือเทศนะคะเพื่อนๆ คราวนี้ก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ จะเน้นน้ำตาลปี๊บกับพริกนะคะเพื่อนๆ ตามต่อค่ะ ลงไปเลยค่ะ น้ำมะนาวค่ะ น้ำปลาค่ะ แล้วโครงเครงตลอด นี่นะคะน้ำของเขานะคะ คราวนี้ก็ใส่ผงชูรสลงไปเลยนะคะ โอเคค่ะได้น้ำสีสันแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆคราวนี้เราก็ใส่เส้นมะละกอลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ อ๋อได้แล้วค่ะแซ่บๆนัวๆแน่ๆเลยค่ะ เพื่อนๆคะเน้นแบบว่า เอาออกหวานเลยนะคะหวานหวานเผ็ดนะคะ อารมณ์แบบเหมือนกับ น้ำยำมะม่วงนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ไม่ต้องไปซื้อไกลนะคะเพื่อนๆเราเห็นสูตรแล้วก็ ปรับสูตรทำ แกะสูตรของเขาแล้วมาทำนะคะเพื่อนๆดูนะคะ โอเคค่ะ ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่แอ๋วจะไปใส่จานแล้วนะคะ โอเคค่ะไปดูพี่แอ๋วใส่จานเลยนะคะไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะมาแล้วนะคะส้มตำสูตรยายเพิงนะคะ แซ่บๆนะคะเพื่อนๆเผ็ดจี๊ดจ๊าดเลยนะคะทั้งเผ็ดทั้งหวานนะคะ เค็มนะคะเค็มนิดๆนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะได้ข้าวสวยร้อนๆนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ก็โอเคนะคะคลิปนี้พี่แอ๋วขอลาไปก่อน ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แอ๋ว YouTube นะคะ วันนี้ส้มตำยายเพิงก็วางอยู่บนโต๊ะอร่อยๆแล้วค่ะ ขอตัวไปทานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ